บทวิทยุรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ออกอากาศวันเสาร์ที่ 19 เดือนกันยายน พ.ศ. 2558 เรื่องการใช้ไคโตซานเป็นสารก่อจับก้อนเพื่อบำบัดน้ำเสีย บทวิทยุโดยวิทยวัฒน์ ยุทธโคสา สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์ทางสถานีวิทยุมก.แห่งนี้ครับรายการนี้ผลิตโดยฝ่ายเผยแพร่งานวิจัยสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นรายการที่นำเสนอผลงานวิจัยของอาจารย์และนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทั้งในด้านการเกษตรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแขนงต่างๆมานำเสนอให้คุณผู้ฟังได้รับทราบเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังในการนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือเพื่อเสริมสร้างอาชีพให้กับตนเองโดยมีกระผมวิทยวัฒน์ ยุทธโกษาเป็นผู้ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในสัปดาห์นี้นะครับกระผมมีผลงานวิจัยที่น่าสนใจมาฝาก ที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับมาฝากแฟนรายการอีกครั้งครับเป็นผลงานวิจัยของรองศาสตราจารย์ดร.พัฒนาอนุรักษ์พงศธร ภาควิชาเทคโนโลยีและการจัดการสิ่งแวดล้อมคณะสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นผลงานวิจัยเรื่องการใช้ไคโตซานเป็นสารก่อจับก้อนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในระบบบำบัดน้ำเสียจากอุตสาหกรรมผลิตนมครับ ผู้ฟังครับของเสียจากอุตสาหกรรมอาหารทะเลนะครับอย่างเช่นเปลือกปูและเปลือกกุ้งในปัจจุบันนะครับมักทิ้งไปโดยไม่ได้ใช้ประโยชน์เป็นอย่างมากมหาศาลต่อปีเลยทีเดียวครับเป็นที่น่าเสียดายนะครับผู้ฟังดังนั้นการที่จะนำมาใช้ประโยชน์โดยนำมาสกัดเป็นไคโตซานที่เป็นอนุพันธ์ของไคตินซึ่งมีองค์ประกอบภายในโครงสร้างของไคตินนะครับที่มีความสำคัญต่อลักษณะโครงสร้างของไคโตซานที่จะได้ภายหลังจากการกำจัดหมู่ของเอซิเทลนะครับ โดยไคโตซานนะครับจะมีขนาดอนุภาคนะครับอยู่ที่ 130-180 นาโนเมตรส่วนการทำละลายของไคตินและไคโตซานสามารถละลายได้ดีในกรดเข้มข้นจำพวกกรดไฮโดรลิกกรดซัลฟิวริกกรดฟอสฟอริกและกรดฟอร์มิกครับแต่ไม่สามารถทำละลายในตัวทำละลายทั่วไปได้อย่างเช่นพวกน้ำกรดเจือจางที่มีค่า pH มากกว่า 6ด่างเจือจางหรือเข้มข้นแอลกอฮอล์และตัวทำละลายอินทรีย์อื่นๆนั่นเองครับ ซึ่งไคโตซานนะครับจะเป็นสารโพลิเมอร์ทางชีวภาพสามารถใช้ทดแทนสารโพลิเมอร์สังเคราะห์ในกระบวนการจับก้อนในระบบบำบัดน้ำเสียของโรงงานอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์นมจึงเป็นการลดปริมาณและมูลค่าการนำเข้าของสารโพลิเมอร์สังเคราะห์ได้อีกด้วยครับอีกทั้งนะครับกากตะกอนที่เกิดขึ้นไม่ก่อให้เกิดพิษต่อสิ่งแวดล้อมเนื่องจากสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติและยังมีแนวโน้มที่เราจะสามารถนำไปใช้ในด้านอื่นๆได้ ทำให้กากตะกอนที่มีมูลค่าเป็นผลพลอยได้ที่เมื่อเราเปรียบเทียบกับกากตะกอนที่เกิดจากการใช้โพลิเมอร์สังเคราะห์ซึ่งจำเป็นที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการบำบัดนอกจากจะถูกจัดประเภทให้เป็นของเสียอันตรายนั่นเองครับก็ฟังครับการใช้ไคโตซานเป็นสารก่อการจับก้อนในระบบบำบัดน้ำเสียจากอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์นมเป็นการใช้ประโยชน์และเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับของเสียอุตสาหกรรมอาหารทะเลได้แก่เปลือกกุ้งและเปลือกปูนะครับดังนั้นอุตสาหกรรมอาหารทะเลที่มีเปลือกกุ้งและเปลือกปูเป็นของเสียภายในโรงงานจึงได้หันมาให้ความสนใจที่จะผลิตไคโตซานเพื่อเป็นรายได้อีกทางหนึ่งและอีกอย่างนะครับน้ำเสียที่เกิดขึ้นจากผู้ประกอบการเลี้ยงโคนมนะครับ อาจจะอยู่ในรูปของสหกรณ์โคนมก็สามารถนำไคโตซานมาใช้ประโยชน์ได้เพื่อเป็นการบำบัดน้ำเสียก่อนที่จะนำไปปล่อยสู่แหล่งน้ำโดยตรงซึ่งจะก่อให้เกิดการเน่าเสียของแหล่งน้ำเป็นการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมอีกด้วยช่วงนี้นะครับเราพักกันก่อนสักครู่แล้วกลับมาฟังกันใหม่ในช่วงหน้ามาดูกันว่าวัตถุประสงค์ในการวิจัยในครั้งนี้มีอะไรกันบ้างครับ ครับคุณผู้ฟังครับกลับมาฟังกันต่อนะครับเรามาต่อกันในเรื่องของวัตถุประสงค์ในผลงานวิจัยชิ้นนี้กันนะครับนั่นก็คือการศึกษาวิธีการเตรียมและคุณสมบัติของไคโตซานจากของเสียอุตสาหกรรมอาหารทะเลนะครับอย่างเช่นเปลือกกุ้งและเปลือกปู เพื่อที่จะใช้เป็นสารก่อการจับก้อนในกระบวนการตกตะกอนของระบบบำบัดน้ำเสียจากอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์นมครับ และเพื่อเป็นการเปรียบเทียบประสิทธิภาพระหว่างการใช้ไคโตซานที่เป็นสารก่อจับก้อนนะครับกับสารสังเคราะห์โพลิเมอร์เดิมที่ใช้ในกระบวนการตกตะกอนของระบบบำบัดน้ำเสียจากอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์นมนั่นเองครับก่อนอื่นนะครับเรามาฟังปัญหาที่ ปัญหาที่ผลงานวิจัยชิ้นนี้เข้ามาแก้ไขกันก่อนนะครับนั่นก็คือการบำบัดน้ำเสียเป็นการกำจัดหรือทำลายสิ่งปนเปื้อนในน้ำเสียให้หมดไปหรือเหลือน้อยที่สุดให้ได้มาตรฐานที่กำหนดและไม่ทำให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมครับ น้ำเสียจากแหล่งต่างๆนะครับจะมีคุณสมบัติไม่เหมือนกันครับดังนั้น กระบวนการในการบำบัดน้ำเสียจึงมีหลายวิธีด้วยกันครับ อย่างเช่นนะครับกระบวนการทางเคมีเป็นวิธีการบำบัดน้ำเสียโดยการแยก สารต่างๆหรือสิ่งปนเปื้อนในน้ำเสียที่บำบัดอย่างเช่นโลหะหนัก สารพิษ สภาพความเป็นกรดด่างสูงๆที่ปนเปื้อนอยู่ในการเติมสารเคมีต่างๆลงไป เพื่อให้เข้าไปทำปฏิกิริยานะครับจึงจะมีประโยชน์ในการแยกสารแต่ วิธีนี้นะครับมีข้อเสียอยู่เหมือนกันนั่นก็คือเมื่อเราเติมสารเคมีลงไปในน้ำเสียแล้วนะครับอาจจะทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและอีกอย่างนะครับวิธีนี้จะมีค่าใช้จ่ายสำหรับสารเคมีที่ค่อนข้างสูงทีเดียวเลยครับดังนั้นกระบวนการทางเคมีจะเลือกใช้ก็ต่อเมื่อน้ำเสียไม่สามารถบำบัดได้ด้วยกระบวนการทางชีวภาพหรือกายภาพนั่นเองครับก็ฟังและอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการทำให้ตกตะกอนต้องอาศัยหลักการเติมสารเคมีลงไปทำให้ปฏิกิริยา ให้เกิดกลุ่มตะกอนตกลงมานะครับโดยทั่วไปสารแขวงลอยจะเป็นประจุลบ ดังนั้นสารเคมีที่เติมลงไปจึงเป็นประจุบวกก็เพราะว่านะครับ เพื่อที่จะทำให้เป็นกลางนั่นเอง โดยส่วนมากนะครับสารเคมีที่ทำให้เกิดตะกอนจะละลายน้ำอย่างเช่นเกลือของสารประกอบต่างๆอย่างเช่นเกลืออะลูมิเนียมซัลเฟตหรือสารส้มเกลือเหล็กและเกลือของแคลเซียมส่วนเกลือที่นำมาช่วยในการเกิดตะกอนให้ได้ดียิ่งขึ้นเป็นสารประกอบนะครับของกลุ่ม Activate ของซิลิก้าและ Polyelectrolytes ครับเห็นไหมล่ะครับว่าสารประกอบการบำบัดน้ำเสียทำได้ไม่ยากเลยแต่เราก็ต้องมีวิธีที่ถูกต้องกระบวนการที่ถูกวิธีเพื่อความเหมาะสมในการบำบัดน้ำเสียอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วงนี้นะครับเราพักกันก่อนสักครู่ครับ ครับก็ฟังครับกลับมาฟังกันต่อนะครับปัญหาที่เกิดจากการกำจัดน้ำเสียจึงเกิดจากการวิจัยนี้ขึ้นมาเพื่อใช้นะครับวัสดุจากการเหลือใช้ที่มาจากธรรมชาตินำมาแก้ปัญหาดังกล่าว น้ำเสียจากอุตสาหกรรมการผลิตนมน้ำเสียจากศูนย์ผลิตภัณฑ์นมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จากการ กระบวนการชะล้างสิ่งต่างๆภายในบริเวณโรงนมอาจจำแนกได้ดังนี้นะครับข้อที่1คือน้ำนะครับที่มาจากการทำความสะอาดถังผสมน้ำที่ใช้ทำความสะอาดถังนะครับจะมีความสกปรกค่อนข้างสูงมีปริมาณสารอินทรีย์จากนมที่ติดขอบถังน้ำในส่วนนี้นะครับจะมีสีขาวขุ่นจะ ไหลลงสู่รางระบายน้ำที่อยู่กลางศูนย์ผลิตภัณฑ์นมจากนั้นก็จะไหลรวมเข้าสู่รางระบายน้ำหลักต่อไปครับส่วนที่2นะครับก็คือน้ำจากระบบหล่อเย็นน้ำจะถูกใช้เพื่อลดความร้อนจากเครื่องจักรต่างๆเมื่อน้ำหล่อเย็นนะครับมีอุณหภูมิที่สูงจะปล่อยทิ้งลงท่อระบายน้ำเสียจากแหล่งต่างๆภายในศูนย์ของผลิตภัณฑ์นมนั่นเองครับ แหล่งที่3นะครับก็คือน้ำจากการทำความสะอาดพื้นน้ำทิ้งที่ลงสู่ท่อระบายน้ำภายหลังจากการทำความสะอาดพื้นของศูนย์ผลิตภัณฑ์นมครับข้อที่4คือน้ำจากการทำความสะอาดของถังโฮโมจีไนซ์ น้ำเสียที่ได้ จะเป็นกรดและด่างขึ้นอยู่กับ วัตถุดิบ สำหรับการโฮโมจีไนซ์ครับน้ำส่วนนี้นะครับจะมีความสกปรกที่น้อยแต่จะมีอุณหภูมิที่สูงครับ ข้อที่5นะครับก็คือน้ำที่ใช้ในห้องปฏิบัติการห้องปฏิบัติการนะครับในศูนย์ผลิตภัณฑ์นมจะเป็นห้องปฏิบัติการที่ใช้สำหรับการตรวจสอบและควบคุมคุณภาพของน้ำนมและส่วนประกอบของนมนะครับที่ได้สามารถที่จะกำหนดน้ำให้ออกจากห้องปฏิบัติการจะเป็นน้ำที่ใช้สำหรับทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆทางวิทยาศาสตร์นั่นเองครับ ข้อที่6นะครับก็คือน้ำจากการทำความสะอาดถังพลาสติกที่ใส่นมถุงครับน้ำทิ้งนี้นะครับก็จะได้จากการใช้น้ำประปานะครับ ทำความสะอาดถังที่ใช้บรรจุนมซึ่งมีความสกปรกที่น้อยครับส่วนที่7ก็คือน้ำที่ใช้ทำความสะอาดที่บรรจุน้ำมันดิบนะครับมาส่งในน้ำเสียซึ่งจะมารวมกับน้ำเสียที่ใช้ในกิจกรรมต่างๆภายในศูนย์ผลิตภัณฑ์นมแล้วไหลรวมเข้าสู่ท่อระบายน้ำหลักนั่นเองครับช่วงนี้นะครับเราพักกันก่อนสักครู่แล้วช่วงหน้าเรามาฟังผลสรุปของการวิจัยกันนะครับ ก็ฟังครับจากผลการศึกษานะครับทดลองในการใช้ไคโตซานเป็นสารก่อจับก้อนในอุตสาหกรรมผลิตนมในการบำบัดน้ำเสียจากศูนย์ผลิตภัณฑ์นมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในครั้งนี้นะครับ โดยการเปรียบเทียบจากสารก่อจับก้อนเดิม นั่นก็คือ PAC นะครับ ซึ่งเป็นเกลืออลูมิเนียมที่มีสูตรทางเคมีประเภทโพลีอะนินทรีย์ครับ ซึ่งเกิดจากการรวมตัวของนิวเคลียสหลายตัวนะครับ ซึ่ง PCA ทำให้สารแขวนลอยในน้ำจับตัวกันนะครับ โดยตะกอนสกปรกในน้ำจะมีประจุเป็นลบนะครับ จะรวมตัวกับประจุไฟฟ้าบวกของ PAC ในทุกขนาดของโครงสร้างนะครับ PAC จะมีโมเลกุลที่ใหญ่และมีหลายนิวเคลียสที่ให้เกิดตะกอนหนัก จึงทำให้สามารถเกิดการตกตะกอนได้อย่างรวดเร็วนะครับ และเราพบว่าปริมาณของ PAC ที่หนัก 0.75 กรัมนะครับ และค่า pH เท่ากับ 6 เหมาะสำหรับการตกตะกอนน้ำเสียจากอุตสาหกรรมผลิตนม และมีการกำจัด COD สูงสุดได้ถึง 62.77% ครับ และมีค่าของความขุ่นอยู่ที่ 226 NTU ครับ ตะกอนที่ได้นะครับจะมีลักษณะก่อกันเป็นก้อนเหนียวนะครับ ส่วนการใช้ไคโตซานนะครับเป็นสารก่อจับก้อนจะพบว่าปริมาณของไคโตซานที่หนัก 0.009 กรัม ค่า pH 5 ครับ มีความเหมาะสมสำหรับการตกตะกอนโดยมีการกำจัด COD นะครับได้ถึง 80% และมีค่าของความขุ่นนะครับประมาณ 97 NTU ตะกอนที่ได้นะครับจะมีลักษณะเป็นเกล็ดที่มีความละเอียดมาก เมื่อพิจารณาสารก่อจับก้อนทั้ง2ชนิดนี้แล้วนะครับ จะพบว่าไคโตซานจะมีประสิทธิภาพที่สูงกว่า PAC นะครับในการใช้สารก่อจับก้อนในระบบบำบัดน้ำเสียอุตสาหกรรมจากการผลิตนม เนื่องจากการใช้ เนื่องจากนะครับการใช้ไคโตซานเป็นสารก่อจับก้อนนะครับให้ประสิทธิภาพในการกำจัด COD ที่สูงกว่า และลักษณะตะกอนที่ได้หลังจากการตกตะกอนมีความละเอียดกว่า และยังนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ อย่างเช่นการนำไปใช้ประโยชน์ในส่วนประกอบของอาหารสัตว์ อีกทั้งนะครับไคโตซานเป็นสารสกัดที่ได้จากธรรมชาติ จึงไม่เป็นพิษภัยกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ และนี่นะครับก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆครับที่การคิดค้นผลงานวิจัยที่มีคุณค่าต่อสังคม นั่นก็คือการรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ ท้ายรายการนี้นะครับ หากคุณผู้ฟังท่านใดนะครับสนใจนะครับที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือจะติชมรายการนะครับ ท่านสามารถเขียนจดหมายหรือไปรษณีย์นะครับ ส่งมาที่รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ตู้ปน1077 พทฟ.เกษตรศาสตร์ กรุงเทพ 10903 หรือโทรสอบถามได้ที่ 5611474 ครับและผมมองว่านะครับสาระในวันนี้นะครับคงเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังได้บ้างแหละครับ สุดท้ายนี้นะครับขอจบรายการไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับกับผมวิทยวัฒน์ยุทธโคสาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ